วันนี้นะครับเปิดบ้านมุมนี้แสดงว่า Exclusive จริงๆ เพราะเรากำลังพูดถึงประสบการณ์ใหม่นะครับ
ค่ะ
และนี่คือสินค้าใหม่ล่าสุด ป้ายแดงของบริษัท Amado Group จำกัดนะครับ นี่เลยฮะ ตัวนี้นะครับชื่อว่า Amado Face Anti Mela Cream นะพี่บีพี่จอนจัน
ค่ะ
ตัวนี้ครับทาเป็นประจำอย่างต่อเนื่องครับ จะทำให้ฝ้าแลดูจางลง ผิวหน้าแลดูกระจ่างใสขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูกันว่าเขาทำได้ขนาดนั้นได้ยังไงครับ ตัวนี้ครับต้องบอกว่ามีสารสกัดจากไวโทนิล สี่เปอร์เซ็นต์นำเข้าจากประเทศฝรั่งเศสนะ แล้วตัวนี้ยังใส่สารสกัดจากพืช สาม ชนิดครับหรือเรียกว่าสเต็มเซลล์แล้วยังมี whitening อีก มีไฮยา แปด ดี อีก ผมเปิดตัวอย่างนี้เลยละกัน หนึ่ง หลอด เก้าร้อยเก้าสิบ บาทใช่ไหมใครโทรวันนี้ครับนี่ซื้อ
ค่ะ
หนึ่ง แถม หนึ่ง เลยแต่ร้อยสายแรกครับ
ฮะ
ซื้อ หนึ่ง แถม สอง ไปเลยจะได้มันๆครับ
โอ
วันนี้สาม
้
หลอดแบบนี้ ใช้ได้ร่วมครึ่งปีแบบนี้จ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งโทรนะฮะ วันนี้นี่มีของแถมพิเศษเพิ่มครับเป็น
โอ้ โห
Gold Caviar Concentrate Serum ตัวยอดฮิตของเรา
โอ้ย
ไซส์ หนึ่ง เดือน สามร้อยเก้าสิบ บาทแถมไปอีกครับ หนึ่ง ขวดแล้วไม่ได้แถมแค่ หนึ่ง ขวดนะนี่เอาไปเลย
ฮะ
สองขวด
โอ
สองขว้
แล้วก็ สาม ขวด
โอ้โ
สามขวด
นี่กลายเป็น
ห
แล้ว โอ้โห
ซื้อ หนึ่งแถม สอง แล้วก็แถมอีก สาม ครับแต่ยังคงจ่ายแค่เก้าร้อยเก้าสิบ
โอ้ ยเยอะมาก
บาท ถ้าพร้อมแล้วโทรมาได้เลยครับที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท Amado นะครับ ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง เก้าร้อยเก้าสิบ บาทขายอยู่แล้ว แต่วันนี้ซื้อ หนึ่ง แถม สอง เก้าร้อยเก้าสิบ บาท แล้วแถม Gold Caviar Concentrate Serum ฟรีไปอีก สาม เดือน โทรมาเลยที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง หรือ add ไลน์มาที่ แอท Amado นะพี่บี
ค่ะ
ลูกค้าประจำขอลดแรงๆหน่อยค่ะ
ลดได้เลยนะคะ วันนี้จาก เก้าร้อยเก้าสิบ ไม่ต้องจ่าย จ่ายเพียงแค่ แปดร้อยเก้าสิบเอ็ด บาทค่ะ
ใช่แล้วนะครับวันนี้ต้องย้ำก่อนเลยนะฮะว่าถ้าเกิดว่าไม่โทรใน
อ๋อ
on air นี้เนี่ยก็คือจะได้จบแค่นี้เลย คือซื้อ หนึ่ง แถม สอง อันนี้คืออนุโลมให้ในรายการทีวีนะครับแต่ถ้าไม่ได้ซื้อในทีวีก็จะได้ซื้อ หนึ่ง แถม หนึ่ง แบบนี้ แต่วันนี้นอกจากซื้อ หนึ่ง แถม สอง นี่เอาไปอีกครับนี่หนึ่ง
โอ้โห โอ้โห
สอง แล้วก็ สาม แบบนี้กลายเป็นแบบว่า หก ชิ้นแบบนี้จ่ายแค่ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรมาให้ได้นะครับนี่คือการบอกเบอร์รอบสุดท้ายโทรมาเดี๋ยวนี้ที่ หนึ่งสี่ห้าหนึ่ง แล้วกดโทรออกนะครับหรือ add ไลน์มาที่ แอท Amado นั่นเองนะครับ
รีบโทรครับ
รีบโทรค่ะโปรโมชั่นตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด